สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องต่ายพารวย channel นะคะ มีหลายสำนักหลายแนวทางแม่นๆมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม วิดีโอนี้เป็นเพียงแค่แนวทางในการนำเสนอตัวเลข เพื่อในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ รัชนกไฮเปอร์มาไวลืมไวนะคะ งวดที่ 12 นะคะ บนล่างนะคะ ชุด 2 ตัวบนล่าง 60 61 62 63 70 71 72 73 80 81 82 83 90 91 92 93 นะคะ รัชนกไฮเปอร์มาไวลืมไวนะคะ เข้าทุกงวดนะคะของรัชนก ดุยพลันนะคะ ชุด 3 ตัว 681 ชุด 2 ตัว 60 61 83 81 นะคะ กุยเซาะกาวนะคะ ชุด 3 ตัว 671 761 861 681 781 871 ชุด 2 ตัวบนนะคะ 61 71 81 เลขกัน 70 นะคะ ชุด 2 ตัวล่าง 36 37 38 เลขกัน 47 นะคะ บ้านไผ่เมืองพลนะคะ ชุด 2 ตัว 42 43 46 47 52 53 56 57 นะคะ สุยนะคะ ไอสุยนะคะ ชุด 2 ตัว 24 27 29 47 49 79 นะคะ มินนี่ 87 นะคะ ชุด 2 ตัว 96 97 98 เน้นๆ 70 09 ชุด 3 ตัว 610 703 609 นะคะ หนุ่มบอระบือนะคะชุด2ตัว12 13 14 22 23 24นะคะ แอดบนดินแผ่นฟ้านะคะเลขวิน3ตัว047 048 049 078 079 089 478 479 489 789นะคะ แอดบนดินแผ่นฟ้าล่างนะคะ เด่น9กับ0นะคะเลขวิน2ตัว01 03 06 09 13 16 19 36 39 69นะคะ แอดบนดินแผ่นฟ้านะคะใหม่นะคะ เด่น9กับ0นะคะเลขเจาะ2ตัว90 91 95 97 00 01 05 07นะคะ แอดเอื้อยหลานะคะบนเด่น7นะคะ ชุด3ตัว571 871 971 2ตัวบนนะคะ71นะคะล่างเด่น0นะคะชุด2ตัวล่าง04 07 08นะคะ เอื้อยหลานะคะชุดเน้นบน871ชุด2ตัวบน71นะคะล่าง07นะคะ แอดโชคดีนะคะชุด2ตัว96 97 98 91 87 86 85 81นะคะ สำนักนี้ก็เป็นเลขต้นไม้นะคะท่านผู้ชม เจ้าของข้อมูลไม่ได้ตั้งชื่อไว้นะคะว่าเป็นสำนัก ไหนนะคะ ถ้าสำนักไหน เจ้าของข้อมูลไม่ได้ตั้งชื่อไว้ก็จะ บอกพูดเป็นตัวเลขให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเลยนะคะ ชุด3ตัว709 709 906ชุด2ตัว70 79 96นะคะ ชุด2ตัว39 30 31 49 40 41 59 50 51 69 60 61 79 70 71นะคะ แอดเกษมนะคะชุด2ตัวบน21 22 28 29 31 33 38 39 42 48 49 45ลองนะคะ53 51 58 59 55นะคะ ซื้อหวยยังโยมนะคะชุด3ตัว396 697ชุด2ตัว69 97 70นะคะ อีกชุดหนึ่งนะคะซื้อหวยยังโยมชุด3ตัว190 908ชุด2ตัว90 08 83นะคะ ซื้อหวยยังโยมอีกชุดหนึ่งนะคะ3ตัว568 689ชุด2ตัว68 89 94นะคะ รัฐบาลไทยนะคะชุด3ตัว705 641 629 126ชุด2ตัว51 53 67นะคะ มงคลชัยมากำเนิดนะคะ บนล่างนะคะชุด2ตัวบนล่าง78 79 70 71 88 89 80 81 98 99 90 91นะคะ แอดกรนะคะหวยออกวันศุกร์วันพระเด่น1กับ7นะคะชุด2ตัว17 18 19เน้น17ล่างนะคะ รัฐบาลไทยนะคะชุด3ตัว807 801 071 871ชุด2ตัว80 87 81 07 01 71รูด1กัน14นะคะ IQ ไอเดียนะคะ ชุด2ตัว72 73ชุด3ตัว872 873นะคะ แอดกิจนะคะธนกิจนะคะ ชุดเต็ม3ตัวบนเต็งตรงโต๊ดนะคะ051 061 059 069 561 550 560 570 641 671 542 642 558 568 652 672 549 569 649 659นะคะ แอดต้นไม้จ้านะคะเด่น3กับ0นะคะ ชุด3ตัว630 62 230 506 033นะคะชุด2ตัว30 60 36 64 68 04นะคะ รัฐบาลเจ๊เขียวนะคะวิน1 3 4 6 7 9นะคะชุด2ตัว1 3 1 4 1 6 1 7 1 9 3 4 3 6 3 7 3 9 4 6 4 7 4 9 6 7 6 9 7 9นะคะ รัฐบาลเจ๊เขียวชุดมัดรวมบนล่างชุดเต็มเน้นๆสูตรใหม่นะคะ06 07 11 23 25 27 53นะคะ รัฐบาลไทยเด่นล่างนะคะ ชุด2ตัวล่าง93 95 97 13 15 17นะคะมีสถิติข้างบนให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องต่ายพารวย channel นะคะ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ หากพูดผิดพลาดประการใดหรือมีเสียงแทรกเข้ามาในคลิปวิดีโอต้องขอโทษขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีถูกหวยรวยๆเฮงๆทุกท่านนะคะงวดวันที่16ธันวาคม65นี้นะคะ